แชร์ประสบการณ์เที่ยวยุโรป สี่ ประเทศด้วยเงินศูนย์บาท เรื่องเนี้ยมันก็เริ่มต้นจากภาพนี้ ต้องย้อนกลับไปตอนที่แอมเป็นเด็กมหาลัยปี สอง ค่ะ ที่อยากไปเที่ยวต่างประเทศมาก
แต่ไม่ได้มีเงินเยอะจ้าแล้วพอพูดถึงยุโรปเนี่ยคือมันโคตรจะเป็นไปไม่ได้อะ
แต่วันหนึ่งอะแอมก็ไปเจอโครงการแข่งขันทำเพจที่รางวัลคือการได้ไปเที่ยวยุโรปเท่านั้นแหละรีบรวมตัวเพื่อน
ไม่มีเงินเหมือนกันแต่อยากไปเที่ยวใช่ไหม
งั้นมาทำงานจนเราได้เปิดเพจที่ชื่อว่าวิชานอกเส้นพวกเราอะมีความเชื่อกันว่าการเรียนรู้ว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุด และมันไม่ได้จบอยู่แค่ในโรงเรียน และโลกใบเนี้ยคือห้องเรียนของเรา เราเลยอยากทำสื่อที่ได้พาทุกคนอะได้ออกไปเปิดโลก และได้เห็นเส้นทางและความเป็นไปได้ใหม่ๆของชีวิต ความสุขที่แอมได้ออกไปท่องโลก มันไม่ใช่แค่ตอนที่เราได้ไปถึงสถานที่นั้นนะแต่มันคือระหว่างทางกว่าจะได้ไปอะทุกคน มันไม่ใช่ง่าย ๆ เลย
แต่เพราะว่าเรามีข้อจำกัดมากกว่าคนอื่นอะ
มันกลับทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
มีใครจะคิดว่าจะได้ไปนอนอยู่ในโบสถ์ร้างอะ
เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของการที่ได้ออกไปท่องโลกของเราเลยนะ คือมันสนุกตั้งแต่ได้คิดหาทางกว่าจะได้ไป